อ่ะ พ่อเล่าให้ฟังหน่อยว่าทางที่เรากำลังขับไปเนี่ย
เขาก็เปิดเขาก็เปิดตั้งแต่สมัยป่าสมัยดงสมัย ป่ายังไม่แตกนะเนี่ย
สมัยก่อนทางตรงนี้เป็นป่าปะ
เป็นป่าหมด
พ่อมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่
มาสามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปี
อืม ก็มาอยู่นี่อ่ะ เคยมาเป็นเด็ก
เข้ามาทางนี้ไหม
ๆไม่ไม่ใช่ทางนี้
เข้ามาทางไหน
มาทางโน้นทางหลังบ้านโน้นออกมาทางโน้น
ทางข้างหลังบ้านนู่น
อืม
ใช่ไหม
อืม
ไม่ได้เข้ามาทางนี้
ทางนี้นี่ทางใหม่เขา
อันนี้คือทางที่สร้างมากี่ปีแล้วอะ ถึงเกิน
สี่สี่สิบ ประมาณสี่สิบกว่าปีมั้ง
สี่สิบปี พ่อเขามาอยู่นี่อ๋อสามสิบ
สามสิบกว่าปี
แล้วตอนมาก็ยังเป็นป่าอยู่ใช่ไหม
ก็มีป่านะไม่เปลี่ยนแล้ว ก็มีต้นไม้เยอะ
ไม่ได้เป็นแบบนี้สมัยสมัยสามสิบที่แล้วสามสิบปีที่แล้วไม่ได้เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ตอนนี้มันเปลี่ยนหมดแล้วเนี่ยมันมีไม้มันก็มีแต่ก็มีน้อย
ไม่มีต้นไม้ละ
เป็นไม้รุ่นหลังขึ้นนะ เป็นไม้ปลูกรุ่นหลังขึ้นต้นรุ่นแรกตายห่าหมดแล้วรุ่นแรกเขาตัดหมด
ไม่เหลือแล้วต่อ
มันก็เปลี่ยนหมดเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นป่าไถทำกิน
แล้วพ่อทำไร่มากี่ปีแล้ว
สามสิบกว่าปี
สามสิบกว่าปี สมัยนั้นทำไร่เขาใช้รถไถไหม
ใช้
เขามีรถไถแล้วเหรอสามสิบกว่าปีอะ
หมี แต่รุ่น รุ่นคนแก่รุ่นที่เขามารุ่นคนแก่ที่มาฝันป่านะไม่มีเขาใช้จอบขุด
อ๋อแต่ว่าตอนที่
ใช้จอบขุดแล้วก็เอา หยอด หยอดข้าวโพด
แต่ตอนที่พ่อมาอยู่นี่คือมีรถไถแล้ว
มีรถไถแล้วมีรถไถแต่มีไม่มากนะ
แล้วพ่อได้ใช้รถไถไหมพ่อมีรถไถยัง
ก็จ้างเขา จ้างเขาไถไร่
สมัยนั้นไร่เท่าไหร่
ต่อมาต่อมาก็ สมัยนั้นไร่ละร้อยห้าสิบ ไร่ละร้อย ไถอะ
แล้วสมัยนี้อะ
สมัยนี้สี่ร้อย สี่ร้อยถึงห้าร้อย
โอ้ ก็ขึ้นมาพอสมควรอีกเท่ากว่าเลยนะ
อืม มันก็เจริญขึ้นมาเรื่อยก็มีถนนมีคอนกรีตมีก็ทำพัฒนาทางมาเรื่อย
อันนี้เพิ่งมีคอนกรีตมากี่ปีเองนะสองปีได้ไหม
ก็เป็นทาง คอนกรีตมี สิบปีแล้วมั้ง
คอนกรีตอันเนี้ยนะ
อืม
ประมาณสิบปี เมื่อก่อนตรงนี้ก็พ่อเคยทำไร่แถวนี้นะ
เคยทำอยู่ เคยทำอยู่ตรงนี้ ร้อยสองร้อยไร่มั้ง
เยอะอยู่นะโอ้ยสมัยก่อนเห็นแม่บอกว่าทำไร่สี่ร้อยไร่
อืมสี่ร้อยห้าร้อยไร่
โคตรเยอะ
เยอะเยอะเยอะทำเยอะอยู่นี่ถนนเส้นนี้เพิ่งเกิดเนี่ย
ถนนเส้นนี้
เส้นนี้เพิ่งทำนี่แต่ก่อนเป็นลูกรัง เขาเพิ่งทำปีนี้ เพิ่งทำปีนี้
อันนี้เพิ่งทำปีนี้
อืม
ถนนดีกว่าจะดีได้ก็สามสิบปีนะ
เส้นนี้เส้นนี้ห้าสิบกว่า
ฮะห้าสิบเลยเหรอ
ถนนเส้นนี้
สมัยก่อนที่พ่อเดินเดินไปบ้านนู้นพ่อเดินไปทางไหน
นี่เส้นนี้นี่
เส้นนี้เลย
นี่นี่นี่แยกเส้นนี้นี่นี่นี่
แยกนี้เลย
นี่แยกนี้นี่
ที่เดินเข้าบ้านอ่ะนะ
เออเนี่ยเดินไปนี่เลย
แล้วไปทะลุอ๋อทะลุไร่
ไปทะลุไปโน่น
อ๋อ ส่วนใหญ่เขาก็ใช้ทางนี้อ้าวแล้วทำไมเราถึงไม่ใช้ทางนี้ในการเข้าบ้านนะมันก็ไม่อ้อม
เขาเขาตัดทางใหม่ไงเขาก็ตัด ตัดทางใหม่
ก็ต้องอ้อมไปตรงนู้น
ใช่ ทางก็ทำใหม่แต่ทางที่นี้มันตัดห้าสิบกว่าปีแล้วทางตั้งแต่ สมัย เดินเกวียน
เส้นเนี้ยนะ
เออสมัยเดินเกวียนสมัยเกวียนสมัยก็ใช้งัวเทียมเกวียนเนาะ
อืม
น่ากูเป็นเด็กๆกูเดินมาเนี่ย
เดินไปทางเนี้ย
อายุสิบกว่าขวบสิบขวบอะไรเนี่ยเดินมาเนี่ยเดินจากหนองเหลือมมา
เดินจากหนองเหลือมา
เดินมาเรื่อยเดี๋ยวเข้าไร่ เป็นทาง เกวียนทางเกวียนเล็กๆ เป็นทางดินนะ
อืม
เป็นทางดินในไร่อย่างนี้เนี่ยเขาเปิดเป็นช่องเดินมา จากหนองเหลือม
เขาคือเขาไปรับจ้างหรือว่าอะไรคนที่พาเดินอ่ะ
อืม เขาก็
คือเราใช้เกวียนหรือเราเดินเฉย
ก็เกวียนเขาก็เดินไปตลาดไงไปตลาดช่องนี้ตลาดไปหนองเหลือมไงเขาขายของอยู่หนองเหลือมอ่ะ
ๆอ๋อ
เขาไปซื้อตลาดซื้อกับข้าวซื้อ อาหารการกินซื้อน้ำปลาซื้ออะไรต่ออะไร
แล้วเรามีเกวียนไหม
ก็มีก็เขาแก่เขาเขาแก่มึงเขาก็มีเกียนเขาก็เตรียมเกียนไปซื้อ
ลำบากไหมถือว่าลำบากไหม
ลำบากดิ
แล้วตอนหนูเกิดมาบ้านเรามีรถกระบะยัง
ลำบาก ยังมีมอเตอร์ไซค์คันเดียว
มอเตอร์ไซค์คันเดียว
มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
แล้วเวลาไปไหนมาไหนไปยังไงกัน
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์
ตามคนเหรอ
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนไปหนึ่งไปไหนไปอำเภอท่าโกก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงท่าตะโกวันหนึ่ง
วันหนึ่งเลยเหรอมอไซค์อ่ะ
<laughs> วันหนึ่งแล้ว
คือเราพักด้วยปะ
กลับ กลับมาถึงไร่ก็เย็นเย็นกับค่ำ
อ๋อไปกลับ
ไปกลับ
ก็วันหนึ่งไกลนะชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ก็ถือว่าไกล นี่ต้นงิ้วเนี่ย
นี่ทางนี้ก็เพิ่งเทเนี่ย
เออทางนี้
เส้นนี้อีกก็ยังไม่เทหมดเลยยังไม่ได้ทำทางหมดเลย
นี่สมัยก่อนมันก็จะยิ่งกว่านี้นะ
โอ้เป็นดินดินลูกรังเป็นดินลูกรังแดงมันจะเป็นอย่างนี้
อันนี้ยังเป็นหิน อันนี้หินคุก
เป็นหินคุกโหดูฝุ่นเดียว
โอ้ ฝุ่น
ไปไม่ไหวอะ
อันนี้กี่ปีแล้วเนี่ยพ่อยังทำไม่เสร็จเลยกี่ปีแล้ว
ฮะ โอ้หลายสิบปีดิ
เกินห้าสิบ
ทางเส้นนี้มันห้าสิบกว่าปี
อืม
เนี่ยห้าสิบกว่าปี
ห้าสิบกว่าปียังไม่เสร็จเลยอ่ะ
ยังไม่ได้เสร็จเลย ตั้งแต่สมัยดงยังไม่แตกก็
โอ้โห
ตั้งแต่สมัยป่ายังไม่แตกทางตรงนี้
ยังไม่เป็นคอนกรีตเลยอ่ะ
มันเป็นทางเกวียนเป็นรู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 เป็นทางเกวียนเข้าป่า
เออ
เขาก็ทำตามทางเก่าเลยที่ที่ที่เดินนะ
อืม ก็ยังเป็นลูกรังอยู่
อืมเขาก็ทำตาม
เราเคยมาทำไร่แถวนี้ไหม
มาเคยมา
ไร่ไร่นู้นปะ
เนี่ย แปลงที่ป่าอ้อย
เออแปลงป่าอ้อย เราเคยมาทำไร่ จากบ้านมาจริงๆก็ไม่ไกลนะ
ประมาณสี่ห้าโลได้ปะ
อืม ทำไร่
เนี่ยแปลงที่กำลังตัดอ้อยเนี่ยกำลังทำเลยเราทำจากถนนไป
เราทำยาว
ยี่สิบกว่าไร่มั้ง
ยาวไปถึงนู่น
รู้ละยี่สิบเจ็ดไร่หรือเท่าไหร่เนี่ยวะ
ผลผลิตดีไหมตรงเนี้ย จำได้ปะ
ข้าวโพดได้สิบกว่าเกวียนต่อปีนะทุกคนนะ
มันเกวียนเท่าไหร่เมื่อก่อนอ่ะ
ก้อนเกวียนละหกพัน
โอ้สิบกว่าเกวียนก็เท่าไหร่หกหมื่นกว่าบาท
ปีก็ได้แค่หกหมื่นกว่าบาท
ค่าเช่าเท่าไหร่พ่อ
สมัยก่อนจำนำไว้
เอาลุงนี่มันลุง ลุง
สมัยก่อนจำนำไว้สามหมื่น
ลุงไปไหนไม่รู้
ใคร
ลุงแฟบไง
ใครนะ
ใช่ดิไปไหนไม่รู้น่ะ จำนำไว้สามหมื่น
อืม
ทำกี่ปี
ทำ สองปีหรือไงวะ
อื
สองปี
มสองปี จำนำสองปีก็เท่ากับว่าสองปีเราก็จะได้ผลผลิตประมาณแสนกว่าบาท
ใส่กระบาทได้ทุนคืนได้ค่าจำนำคืน ได้เงินสามหมื่นคืน
ได้ค่าจำนำได้กำไรเท่าไหร่อ่ะ
ได้กำไรก็ไม่เท่าไหร่อะเมื่อก่อนมันก็ ปีละหกหมื่นก็ได้ครึ่งต่อครึ่งอะไรไป ก็ได้ หกเจ็ดหมื่นอะไรเงี้ย
สามหมื่น ก็เท่ากับมาหกหมื่น
สองปีก็ประมาณหกหมื่นเจ็ดหมื่นอะไร เพราะเรามีรถไถเอง
ตอนนั้นเรามีรถไถแล้ว
อืม
เราก็เปลืองแค่ค่าน้ำมัน สมัยก่อนน้ำมันลิตรเท่าไหร่อ่ะ
มันยี่สิบสิบสิบห้าบาท
โอ้ก็ถูกนะ
สิบห้าบาทสิบเจ็ดบาทเมื่อก่อน
ถ้าเทียบกับตอนนี้ก็สามสิบกว่า ไปเลย
ทำแต่สมัยน้ำมันสิบห้าบาท
อืม อันนี้วัดเก่า
นี่วัดเก่า วัดเก่าแก่พศ ศูนย์เจ็ดมั้ง เจ็ดศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ดนี่ก็หกสิบปีแล้วนะไอ้หกสิบเอ็ดปี หกสิบเอ็ดปีแล้วนะพ่อ
เนี่ยทางเก่าเลยทางเส้นเป็นทางเก่าเลยทางตั้งแต่สมัยเป็นป่าเลยทางเลยเนี่ย ทางเก่ามันจะทะลุไปนี่นะเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เลี้ยวนี่นะมันทะลุโค้งไปด้วยแต่เขาปิดหมดแล้วตัวเนี้ย
อ่า
นี่ไปเลี้ยวมันเป็นทางใหม่ ทางตัดใหม่
เดี๋ยวเราจะพาไปดูตลาดเก่า เขาเรียกอะไรตลาดหนองเหลือง
ลาดหนองงูเหลือม
หรือว่าชื่อว่าตลาดศรีมงคลใช่ไหม
อืม นั่นร้านมัน
ร้าน
ตลาดหนองเหลือม ตลาดเก่า ตลาดแก้วเก่าแก่ตั้งแต่คู่ป่า คู่ป่าคู่ดง เจริญแล้ว ตอนนี้เจริญมีลาดยางมีนี่ตลาดเก่าส่องไป
อืม
ตลาดเก่าแก่เนี่ย
กี่ปีแล้วในตลาดเนี่ย
หกสิบ ห้าสิบหกสิบปี
ห้าสิบหกสิบปี
ประมาณหกสิบเอ็ดหกสิบสองปีนะมั้ง
โอ้
สี่แยก
ชีวิตคนแถวนี้ไม่ค่อยมีรถอะนะ อุ้ยนั่นเขาเข็นมันนะ มันเต็มเลย มันเต็มเลย
อ้าวไม่เปิดเหรอไปยังไงอะ
เราต้องรอก่อนพ่อ เขาไปได้ไงอะ นครสวรรค์ ลานมันอะไรเต็มเลย
ก็ต่อสาร
เอ้ยสมัยก่อนเราก็มาทำไร่ตรงนี้ดิ
มีอ่ะแปลงนึง
นี่ไง เออเราทำไร่นี่อ่ะ แล้วตอนที่พ่ออยู่ที่ท่าตะโกนั้นพ่อเดินมายังไง
ก็ขี่รถ
ตอนที่ไม่มีรถอะ
ขี่รถโดยสารมาจ้ะ
ขี่รถโดยสาร
อืม
มาลงไหน
ลงมองพิกุล
แล้วก็เดินมาเนี่ยเหรอ
แล้วก็ต่อมาสีมงคล ต้องมีรถโดยสารอยู่คันวันนึงไง
เราจะรู้ได้ไงว่าเวลาอะไร
ถ้าไม่ทัน
เมื่อก่อนเออแล้วเขามีเมื่อก่อนอะเขาไม่มีนาฬิกากันเขาดูเวลาไง
ก็ยืนถ้าตะวันตรงหัวถ้าเดือนถ้าแบบยืนดูเงาไง
อ่า
ถ้าเงามันไม่เงาตรงก็คือเที่ยงวันเนี่ย
อ่า
ดูดูดูเงาเจ้าของ เดินไปดูเงาเจ้าของถ้าจะเงากงปุ๊บเงาจะเอ็นใช่ไหม
อืม
ถ้าเงากงก็เป็นเอาเที่ยงวัน เรายืนดูเงาตัวเอง
อืม
กะเวลา กะเวลาว่าเออเงาตรงเนี้ยถึงถึงวังพิกุลเที่ยงต้องทันรถบ่ายสามโมงอะไรเงี้ย
อ่า
ใช้ ดูเงาตัวเอง
แล้วถ้าไม่ทันก็คือทำไง
ไม่ทันก็ต้องนอนสิอ่ะ เดินมาเดินมาศรีมงคลเข้าไล่ไปเลยก็ต้องนอนวังพิกุล
ตอนคืนมันมองไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมไม่มีไฟ
ก็ต้องนอนอยู่ตลาดวังพิกุล
แล้วไปนอนตรงไหนอะ
ก็นอนท่ารถแถวนั้นแล้วแถวท่ารถแถว เพราะมันมีท่ารถมันอยู่อะ
ตอนเช้าก็เดินมา
เช้าก็ขึ้นรถโดยสารจากเอ่อ วังพิกุลมาศรีมงคล เนี่ยตลาดนัดเนี่ย
อ๋อนี่เขา
เปลี่ยนมาอยู่แถบนี้แล้ว
อ๋อ
เนี่ย
ก็ยังใช้อยู่
ยังใช้อยู่ยังขายอยู่ทุกวันจันทร์
อ๋อ แต่เดี๋ยวนี้เราไม่ได้ค้าวัวแล้วนะ
ไม่ได้มา
เป็นไงบ้าง
ก็ไม่ได้มาค้าขาย
เคยมาครั้งหนึ่งนะกับพ่อ
เลิกค้าเลิกขายก็ไม่ได้มา
มันจะมีเรื่องเล่าตรงนั้นใช่ไหม ตรงเขานั้นอะ
เขา
ที่พ่อบอกว่าวัวหายอะ
เออ
เล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นเป็นไง
งั้นงัวหายงัวมันแตกคอกสิบเก้าตัว
ฮะหายสิบเก้าตัวเลยเหรอ
หายสิบเก้าตัวคนนี้ก็ตามหาเหลือไปสองตัวสุดท้าย
อ่า
อันนี้ก็มันห้าวันแล้วอ่ะห้าวันแล้วหาไม่เจอ อันนี้ก็มาบน บนเจ้าพ่อเขาลวก
อันนั้นเขาเรียกว่าเขาลวก
ก็ เออบนเจ้าพ่อเขาลวก
อืม
ตีสี่มาบนเจ้าพ่อเขาลวกยังไม่แจ้งแต่เช้ามืดมาเลยอ่ะบนอ่ะ มาบนบอกว่าขอ ให้เจองัวสองตัวมันมีตัวหมอกตัวเขาตั้งตัวนึง
อืม
ก็บอกเจ้าพ่อบอกว่าให้ผมเจอ ผมจะเอาพวงมาลัยมาให้สามพวง
อืม
อันนี้พ่อก็กลับไป อ่ากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านตะวัด หนองเหลือม
อืม
มันก็มีคนพูด
อืม
บอกว่าเขาจะเอางัวตะกอสองตัวที่บ้านผู้ใหญ่ตันเดียวแล้วเอามาทำที่หนองเชือกกอย
อ่า
เออ คราวนี้พ่อก็ละชามก๋วยเตี๋ยว
อ่า
พอละชามก๋วยเตี๋ยวแล้วก็วิ่งไป ขี่มอเตอร์ไซค์ดิ่งไปตันเดียวไปตามงัวบ้านผู้ใหญ่เล็ก
โอ้
ก็ไปเจองัว
ของเราจริงๆเลยใช่ไหม
ใช่เจองัวได้สองตัวก็ได้
นี่ แล้วพ่อก็มาไหว้เขาตรงนี้พอได้แล้ว
แล้วก็พ่อก็เอาพวงมาลัยมาไหว้ เจ้าพ่อเขาลวก
นี่เจ้าพ่อเขาลวกอยู่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเลย
นี่เจ้าพ่อเขาลวกตรงนี้เนี่ย นี่เจ้าพ่อเขาลวก ตักติด
ที่พ่อหาวัวจนเจอ
โดนบันดาลให้มีคนมาพูดเจ้าพ่อเขาโดนบันดาลให้มีคนมาพูดว่างัวอยู่ตรงนั้นตรงนี้
อ่า
งัวอยู่ที่ตันเดียว
แล้วพอพ่อไปเขายังไม่ได้ฆ่าใช่ไหม
ยังยังอยู่ในฝูงเขา
อ๋อ เราได้มาพ่อได้ขายไหมหรือว่าเก็บไว้
ก็พอไปเลี้ยงโตแล้วก็ขาย
เมื่อก่อนแถวนี้ไม่มีบ้านคนเลยเนาะ
ไม่มีแล้ว
เหมือน
บ้านโขนกสมัยก่อน <coughs> คนบ้านแถวนี้มันเกิดใหม่ ก่อนเป็นป่า ป่าทึบตึ๊บไปเลยนะไม่ใช่นั่นเป็นป่าใหญ่เลยแล้วเนี่ย สมัยก่อนดินแถวนี้มันทำกินไม่ค่อยได้อะมันเป็นดิน ลูกรังเป็นดินที่เป็นลูกรังเยอะทำกินไม่ได้มีแต่ป่าดงดิบป่าป่าไม้ดิบ อันนี้ต่อมาต่อมาก็ มีคนมาถางมีคนมาทำ
อยู่ในเขาเลยอะ เขาอะปกติพ่อไปรับตรงไหนเนี่ย มันรอตรงไหน
ก็นั่ง
ไหนนะเส้น
นั่งนั่งอ่ะ
อ๋อ
มันก็เพื่อนมันนะ
เพื่อน เออ เป็นไงมาแล้วน่ะ มารับเด็ก โอ้ยหน้าฉันสดอย่ามาทาย ไป บ๊ายบายหมดภารกิจแล้ว จบแล้ว